เมื่อพวกเรา5คนกลับมาแก้แค้นกวางใน 99 วันโดยการขโมยไข่ นี่คือเกมแนวขโมยคุกกี้คุณยายนะคะที่เราเนี่ยจะต้องทำการเข้าไปในบ้านของนกฮูกกวางแล้วก็แพะมาดูกันดีกว่าว่าพวกเราจะสามารถขโมยไข่ได้กี่ฟองและพวกมันจะโกรธขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วกดไลค์คลิปนี้และไปลุยพร้อมๆกันเลยค่ะ โอ้ ฉันไม่ต้องอยู่ในป่าแล้วอะไรอ่ะ
โอ้โหดูดีใจมากเลยนะ
ไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะ
พี่เป็นอะไรอ่ะ
แดนซ์
เต้นอะไรขนาดนั้นน่ะ
ปกตินี่ขวิดแต่ไม้นะวันนี้คือแบบเต้นเบรกแดนไปเลยเอ๊ะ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 โอ้โหสุดยอด
ดีใจขนาด
นี่แล้วทุกคนมาดูตรงนี้ก่อนครับ
ครับ
นี่คือสภาพของทุกคนที่กำลังจะโดนกวางไล่จับ
โอ้โห
โอ้โฮ
เขาว่ากันว่ากวางชนิดนี้เนี่ยเป็นกวางชนิดพิเศษนะที่ออกลูกเป็นไข่เราต้องขโมยไข่ของพวกมันมาขายทอดตลาดเลยมีเด็กๆหลายคนเนี่ยอยากซื้อไข่ของกวางผีนะเพื่อเอามาเลี้ยงไง
อ๋อ
ไม่เห็น
มา
อยากเลี้ยงอะไรไม่เลี้ยงเลี้ยงกวางผี
น่ากลัวเลยวิ่งช้าขนาดนี้กวางอะ
โหพี่โม่นี่น่ากลัวจะตายมาเดี๋ยวเราไปดูที่บ้านแรกกันดีกว่าบ้านแรกจะเป็นบ้านของใครกันนะ
เฮ้
นี่คือจดหมายจากน้องไดโนคิดระวังกวางด้วยเพราะว่ากวางมันหวงไข่มากเราต้องหาที่ซ่อนถ้าเกิดว่ากวางตื่นนะและที่สำคัญคือต้องเก็บไข่ทั้งหมดจากไอ้กวางนี้เพื่อเอามาทำอาหารเช้า
โอ้ยมันตื่นมันตื่น
เฮ้ยมันตื่นแล้วมันตื่นแล้ว
ฮะ
อ๋อฟังอ่ะ
เฮ้ยแล้วทำไมมันตื่นเร็วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอรอรอ รอมัน ดู
เฮ้ยเอาใจออกเอา โอ้โหนายไม่ยอมที่ออก
ไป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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขา
ทำไมแป๊บนะ
ตู้ก่อนเลย
ทำไมกวางมันเร็วจังอะ
ทำไมพวกนายไม่จุกรูสวัสดี
ไม่เอาไม่เอาอยู่เงี้ยแหละ
ถามจริงทำไมมันโหดจังอะ
กวางมันวิ่งเร็วขึ้นเพื่อน
อย่า
โอ้ยเพราะว่านี้เราเป็นบ้านสุดยากอะสินะโหมด hard ไง
ใช่
มันบ้านเขาไงเขาเชี่ยวชาญ
ใช่
โอ้ยเราต้องเก็บไข่ถึง
พื้นที่ไงไม่เหมือนในป่า
99 ใบ
99 อันเลยนะเพื่อนมันจะยากเกินไปหรือเปล่า
อยู่ในตู้อยู่
มันนอนยังมันนอนยัง
เราได้มาแล้ว5
ในตู้
ฟอง
ยังโอ้โห
มันเก็บมาแค่ 5 ฟองเองอะ
ยัง
คืออะไร
มันไม่รู้จักการนอนหรือไงกวางตัวนี้เอ้ยเข้าไปในบ้านมันเข้าไปในห้องมาดีกว่าเฮ้ยในห้องมันมีตัวหนึ่ง
มันไปแล้วเพื่อนมันไปแล้ว
มันนอนแล้วมันนอนแล้วมันนอนแล้ว
อะไรกันเนี่ยมันมี2ตัวอย่างนั้นหรือ
ไม่มันนั่นแหละ
มันย้ายที่นอนมันย้ายที่นอน
มันย้ายที่นอน
โอ้ มันแบบว่าวาร์ปขึ้นมานอนได้เพราะมันเป็นกวางผีไง
อ่า
ใช่ไง
เก็บแล้วเก็บแล้วรู้สึกว่าไข่เดี๋ยวมันจะมีไข่สีทองด้วยนะเพื่อนซึ่งไข่สีทองเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเอาไปขายเข้าตลาดได้ราคาแพงเอ้ย
เฮ้ยมันตื่นแล้วตื่นแล้วเหรอ
เฮ้
เร็วอ่ะ
ย
พี่โม่
เข้าไปในตู้แล้วเข้าไปในตู้
ผมอยู่ตู้แล้วผมอยู่ตู้แล้ว
ว้าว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 เหมือนมันจะเปิดตู้ฉันเมื่อกี้เหมือนมันจะเปิดตู้ฉันเมื่อกี้
แอบแล้วแอบแล้ว มันเปิดตู้ไหนเหรอ
โอ้โหต่อหน้าต่อตามันเลยอะ
ไม่
โอ้โห
เอาแล้วนะใครเปิดตู้ฉันแง้มหนึ่งเนี่ยใครนั่น ใคร
ตายยา
ไม่ใช่ฉัน
กวางครับ
เฮ้ยมีไข่ทอง
เฮ้ยไข่ทองไข่ทอง
อุ้ยไข่ทองเก็บเลย
เดี๋ยวนะฉันซื้อลูกบอลดิสโก้มาพวกนายคิดว่ามันใช้ได้ผลไหมอะ
ได้ดิ
ทำให้กวางเต้นเหรอ
เฮ้ยเอากวางดิสลูกบอลดิสโก้มันต้องวางแล้วให้มันเป็นกับดักนี่หว่าแล้วโอ้โหให้ตายเถอะ
โอ้โหนายเสียฟรีเลย
เอาเหรอ
มันหายฟรีเลยมีใครเตรียมลูกบอลดิสโก้มาเพิ่มไหม
ใช่ฉันก็หายฟรี
ได้38อันแล้วเพื่อนได้38อันแล้วอีกไม่นานกวางน่าจะง่วงนอนแล้วอ่ะนั่นกลับมานอนแล้ว
นอนแล้วนอนแล้ว
โอเคโอเค
เฮ้ยมาดูตรงนี้ในห้องน้ำในห้องน้ำ
ไปดูมันตื่นแล้ว
อะไรอ่ะว้าย
อุ้ยมันตื่น
ว้าย
พี่ก็ตื่นเร็วเกินพี่ก็ตื่นเร็วเกิน
ไอ้นั่นอยู่ก็อยู่
โถ่ ฉันตายคาอะไรรู้ไหม
ตาส้วม
คาส้วม
หาส้วมมาสิ
อืม
ตอนนี้เราเก็บไข่ได้ประมาณ86ฟองแล้ว เอาล่ะฉันมีลูกบอลดิสโก้อยู่เดี๋ยวเราจะล่อมันมาดีไหมเราจะล่อมันมา
ให้มันนอนก่อนนะ
ก็ดีนะ
รอมันเหรอเดี๋ยวผมรอให้
นี่เราจะล่อมันมาเราจะล่อมันมา
เอาควันไหม
มันจะเข้ามายังมันจะเข้าบ้านยังมันจะเข้าบ้านยัง
สวัสดีครับพี่
พี่กิดดูต้นทางที
เอ้าอันนี้มันห้องน้ำ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอยู่ชั้นล่างอยู่ชั้นล่าง
แล้วเขา
นี่มันเหมือนมันจะเข้าบ้านยังมันจะเข้าบ้านมันจะเข้าบ้าน
มาแล้วกำลังมากำลังมาหน้าบ้านแล้ว
อยู่นี่มันเดินผ่านหน้าต่าง
หน้าบ้าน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 
มาหน้าบ้านแล้ว
มา
แล้ว
3 2 1ปั๊บเอาไปมา
เอ้า
โถ่
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยมัน
อ้าวหมดเวลา อ้าว
โอ้ยเกือบ โถ่ไอ้กวาง
เออ
โอ้โหนาย
นี่ ผิดแผนอีกแล้ว
โอ้โหผิดแผนจริงๆ
โถ่
แล้วนอนอยู่นี่ทำไงอ่ะ
เก็บไข่ก่อนเก็บไข่ก่อน88
ยังไม่เก็บ
นอนอยู่ข้างบนอ่ะนอนอยู่ข้างบน
89เดี๋ยวรออีกรอบนึงเดี๋ยวรออีกรอบนึงแผนของเราเราต้องทำให้มันเต้นให้ได้
โอเค
อุ้ย
อุ้ยไอ้จอระวังไอ้จอระวัง
พี่มันอยู่กับแจง
อะไรอะอะไรอะ
แล้วทำไมมัน
มันอะไรมันตึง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 
รัวๆงั้นน่ะ
บักอะไรมันติดอะไรอะมันติดอะไร
ตึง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 
มันตะแนวอะไรนะ
แจงอยู่ในอ่างน้ำแล้วมันจับแจงไม่โดนพี่ปาใส่มัน
เอานี่ไปกินเลยไอ้ กวางเอา
อ้าว
เฮ้ยมันเต้นแล้วมันเต้นแล้ว
เฮ้ยมันเต้นจริงมันเต้นจริง
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โห โอ้กังนำสไตล์กังนำสไตล์อะไรของแกน่ะฮะเฮ้ยเต้นนานด้วยเต้นนานด้วย
อุ้ยหิว
เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนเรากำลังจะตายดูเลือดเราดิ
เราหิวตายไหมเนี่ย
โอเคแป้งเกิดได้ไหม
เฮ้ยจริง เราเริ่มหิวตายแล้วเนี่ยโอ้
เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี
เราต้องรีบเก็บไข่
ใครอยู่ไหนอะเฮ้ยกวางเกิดกวางเกิดกวางเกิด
โอ้ยได้ฟองเดียวเอง
โอ้ my god
96 96 96
กวางกวางกวาง ปั๊บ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 โอ๊ยอะไรอีกวะ นี่นะพวกนายเก็บเลยฉันให้มันเต้นแล้วฉันให้มันเต้นแล้วเร็วเร็ว
โอเค
โอเค
เร็วเร็ว
โอ
โอเค
เร็ว
เคหาแป๊บหาแป๊บ
เรากำลังไป
โอ้โห
97 97แล้ว98 99พี่โมโอ้โหเดินผ่านกวางแบบนี้เลยเหรอพี่โมมาเดินไปเร็ว
ก็ กำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไป
เฮ้ย
อยู่นอกบ้านอยู่นอกบ้าน
พวกนายหาไข่กันไม่เจอเลยเหรอ
แป๊บนึง
ไม่
มีไหมมีไหมอีก2ฟองเอง ทางฝั่งของพี่โม
จะ
ไอ้อยู่
กับจุ๊บแจงนะคะไม่เจอไข่เลยนะตัวฉันตุยแล้ว
หิวตายแล้ว
จะตายเหมือนกัน
เหลืออีกนิดเดียวเหลืออีกนิดเดียว
เฮ้ยอีกใบหนึ่งเจอแล้วก็แปด
โอ้ย
ในห้องน้ำมีป้าในห้องน้ำอ่ะ
นี่เดินทั่วแล้วนะ
มันย้ายที่มันย้ายที่
โอ้ตื่นแล้วอุ้ย
ว้าย
เฮ้ยมันเกิดมันเกิดมันเกิด เฮ้ยมีไหมมีข้างหลังข้างหลังข้างหลังมีไหมข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เย้
เย้
โอเค
เฮ้ย
วู้
เกือบหิวตวี
เยี่ยม
ผ่านบ้านกวางมาแล้วต่อไปเราจะไปบ้านนกกัน นี่ขอคุยกับพวกลัท่ธิหน่อยนะฉันขอซื้อกับดักหนูหน่อยละกันกับดักหนูเราขายในราคา39
เย
Robux
โอ้โห
จัดไปครับหัวหน้าลัทธิครั้งนี้ไอ้นกโดนฉันหนีบแน่ เอาละนี่คือแมนชั่นที่แพงที่สุดในย่านนี้ได้ข่าวว่าเป็นบ้านของเจ้านกด้วยนะไอ้นกฮูกเนี่ยมันมีไข่เยอะแต่ว่าบ้านนี้อาจจะแบบว่าเราอาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันมีทั้งหมด3ชั้นด้วยกัน
โอ้ โอเค
อุ้ย
มันเป็นหมูเหรอ
ฮะ
มันอยู่ข้างล่าง
ทำไมอะ
หมูสามชั้นไง
สามชั้น
มีสามชั้น
ทำไม
หมูสาม
สามชั้นไง
ไงเป็นหมู
ชั้นไง
หมูสามชั้นโอ๊ยอะไรอะพี่โม
ทำไมเก็บช้าจังอ่ะ
<chuckles>
อุ้ยบุ๊กแบบนี้มันไม่น่าเล่นนะเฮ้ย
ตื่น
นี่มันมีห้องที่เป็นกวาง
เฮ้ยนก
ตื่น
สัญลักษณ์คือกวาง
ตื่นแล้ว
นกกันไหน
ฉันวางกับดักแล้วฉันวางกับดักแล้ว
อยู่ข้างล่าง
รอมันมารอมันมา โดนดีบไหมโดนดีบไหม
อยู่ไหน
เฮ้ยโดนดีบโดนดีบแบบ
โดน
โอ้ยโดนดีโดนดี
เฮ้ยมันล้มไป
โดนดีบสันข้างเก็บเลยเก็บเลย
โอ้ยเอาปาระเบิดด้วยระเบิดเต้นให้มันเต้นด้วยอ่ะ
เอ้า
โอ้โหหนีไปเต้นไปเหรอฉันรีบไปก่อน
อุ้ย ไม่โดนไม่โดน
ฉันไปข้างนอกละปิดประตูด้วย
อุ้ย
ตอนนี้มันโดนหนีบแบบว่าตะแคงข้างเลยอะเราควรทำไงต่อ
จุกรูนี้จุกรูนี้
โอ้โหนาย โอ้หนีบตายเหรอนายนี่หนีบตายเลยนะ
โอ้นี่เป็นวันเลยเหรอ
หนีบแบบไม่เดินเลยอะ ตะคริวกินแน่นอนอะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยข้างนอกข้างนอกข้างนอกมีไข่ข้างนอกมีไข่ ไปครับไปครับไปคร
มันล้มอีกัแล้ว
บ โชะ
อุ้ยหนี เฮ้ยมันตื่นแล้วมันตื่นแล้วอุ้ยผมดีแล้วผมหนีทันน่ะ
เฮ้ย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 โอ้ยดีนะมันเข้ารูนี้ไม่ได้อะพวกแกอยู่ไหนเอาไข่ฉันไปทำไมเอาไข่ฉันไปทำไม
อ่าฮ่า เฮ้ยอุ้ยมันอยู่ในห้องมันอยู่ในห้องมัน
เอาไปกิน
โอ้
อยู่ในห้อง
ไม่อยู่กับฉันเมื่อกี้
ใจเย็นนะไข่
เฮ้ย
<chuckles>
ตัวของฉันอยู่ในระหว่างความเป็นและความตายข้างในคือความตายข้างนอกคือความเป็นหายใจก่อน
จะครบแล้วไข่จะครบแล้ว
เฮ้ย
ทุกคนขาดไข่สองฟองสองฟองอยู่สระว่ายน้ำชั้นสอง
โอเคโอเค เฮ้ยฉันขึ้นไปข้างบนก่อนฉันขึ้นไปข้างบนก่อน โจ๊ะโจ๊ะ โอเคมันไปแล้ว
เอาไข่หายไข่หาย
ขึ้นไปดูข้างบนเอ้า หายเลยเหรอ
เอาไข่ ย้ายที่มัน
เออ
หายเลย
ย้ายที่
ย้าย
สระว่าย
มันย้าย
ที่เลย
น้ำชั้น 2เฮ้ยฉัน
อ่ะ
หนึ่ง
ยังไม่ได้เก็บไข่สักฟองเลยมันอยู่ไหนเนี่ย ดูก่อน
เหลือฟองครบแล้วนะ
สล็อตข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ในนี้ไม่มี
ใครอยู่ข้างล่าง
เหลือฟองครบแล้วนะ
ด้านบนล่ะด้านบน ตอนนี้ฉันอยู่ด้านบนอ่ะไม่มีเวลาแล้วเหลือแค่10 กว่าวิมันก็น่าจะเกิดขึ้นแล้วอ่ะ
เร็ว
ไม่มี
มันอยู่ข้างล่างใครอ่ะ
ฉันลงมาแล้วฉันลงมาแล้ว อัพ ไหนไหนไหนจุ๊บแจงไหนมันอยู่ตรงไหน
นี่ข้างล่างในลงมาดิพี่
ล่างสุดเลยเหรอล่างสุดเลยเหรอว้ายมันมาแล้
โอ้ยมันมาแล้วแล้วเฮ้ยนี่ไข่
ตื่นแล้ว
ว
อยู่นี่ไข่อยู่
เก็บเลย ไอ้จุ๊บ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 ช่วยด้วยไอ้จุ๊บไอ้
โอ้ยมันไล่จับผม
ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
จุ๊บ ฮึบฮึบฮึบนอนตะแคง
พี่เราย่องไปเก็บไข่ได้เราย่องไปเก็บไข่ได้
โอเคเดี๋ยวพี่ย่องไปแต่ตอนนี้มันอยู่ข้างนอกอะมันจะมาในห้องน้ำไหมเนี่ย
มันมานะแต่ตรงแจงอ่ะปลอดภัย
ไปห้องเดิม
อยู่ไหนจ้าพวกคุณเธอว้ายโอ้โห มันจับฉันในห้องน้ำ
ฉันบอกแล้วว่าให้ขึ้นมาข้างบน
<laughs>
ไปเก็บเลยแจงรออยู่
ในระหว่างที่มันกำลังไล่จับจุ๊บแจงอยู่นั้นเรารีบไปหาไข่กัน ไข่อยู่แถวๆนี้ไข่อยู่เฮ้ยนี่เจอแล้วเจอแล้วโอเคได้แล้วได้
เก็บเลย
หยิบเลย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 
แล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย
วู้ฮู้ ผ่านฉลุย
เย่
110 ใบ
และบ้านหลังสุดท้ายไข่ที่เยอะที่สุดนี่คือไข่ของเจ้าแพะแพะตัวใหม่ที่อัปเดตมาใน 99 วันฉันเตรียมนี่มาด้วยเปลือกกล้วยสำหรับมันฮ่าฮ่า
เฮ้อแค่
ลูกมันดกเนาะ
แค่เปลือกกล้วยอย่างนั้นเหรอ
สำหรับมันหรือ
นายเอาอะไรมาพี่โม
ระเบิดควันนี่
ในเรามาอยู่กับฉันไหมฉันว่ามันตี
ระเบิดควันเหมือนกัน
เฮ้ยดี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 ยอดเยี่ยมเฮ้ยมันเกิดแล้ว
ไม่ถึง
นายรอดูเลยนายรอดูผลงานระเบิดควัน
เอาเลยเอาเลยฉันเปิดประตูรอเลยเอาวางกล้วยก่อนด้วยเอาปรัช เฮ้ยฉันรอดูพี่โมพี่ไม้เข้ามาพี่ไม้เข้ามา
มันขึ้นไปชั้นบนน่ะ
เดี๋ยวมันก็ลงมา
ก็เดี๋ยวแล้วมันก็ลงมาใจเย็นดิ
เพราะเราต้องใจร่มๆถ้าเราอยากจะกำจัดมันเนี่ยเราจำเป็นจะต้องตะโกนเสียงดัง
ใครใช้ก่อน
เฮ้ยทำไมมันเหมือนมันจุกอยู่ตรงเนี้ยเฮ้ย
มันรู้ว่าคนอยู่ตรงนั้นน่ะ
มันตกลงมาจากชั้นสองเมื่อกี้มันตกลงมาจากชั้นสอง
อุ้ยอุ้ยอ้าว
ว้ายพี่โม ตายเลยพี่โมตายเลยโอ้สวยแล้ว
มาไงอ่ะ
ปล่อยแต่ปล่อย
เฮ้ย
สวยละ
ระเบิดควันแล้วนะ
สวยละปิดก่อน
มันร้อนเหรอมันเลย
ฉันไม่เห็นว่ามันมีควันเลยนะเมื่อกี้
มี
มีมันจะไม่เห็นเราเห็นไหม
เฮ้ยมี
มันจะไม่เห็นเราฉันยืนนิ่งๆสบาย
เออยืนอยู่ในควัน
เอ้า ยืนอยู่ในควันไม่เป็นไรแต่นอกควันนิดหน่อยเป็น
ๆทำไมต้องอยู่ในควันสิ ถูก
ให้ตายเธอตายเพราะระเบิดควันโอ้
อ่า
นี่ห้องอะไรเนี่ยเฮ้ยแมนชั่นนี้มีห้องใต้หลังคาใหญ่มาก เก็บเลยครับเก็บเลย16 ฟอง17 ฟอง
อุ้ย
18 ฟองว้าวอุ้ยข้างบนมีเพียบเลยห้องใต้หลังคาแบบขุมทรัพย์ไข่อะ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นหน้าบ้านก็มีนะตรงใต้ต้นไม้อ่ะ
19 20
ทำไมมันเลื่อยพี่ไหม
ว้าย
ที่ซ่อนตัวที่ซ่อนตัวมีอยู่มีอยู่ เฮ้ยมันเหมือนมันจะขึ้นมามันเหมือนมันจะขึ้นมา
พี่กิดลอยถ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 อย
มันขึ้นมาจริงๆมันขึ้นมาจริงๆช่วยด้วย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 
ทำไม 5 วิ ทนไว้
เร็ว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 
สู้ สู้ไว้
เฮ้ยรอด
มันหลับแล้วมันหลับแล้ว
ฉันรอด
โอ้
โอ้ยโอเค
ห้องนอนมันอยู่ไหนอะ
มันย้ายที่นอน
มันไปนอนตรงไหนเนี่ยฉันอยากรู้จริงตามเสียงไป จุ๊บแจงเจอห้องนอนมันปะ
ไม่เจออ่ะ
ไม่เจอเหมือนกัน
อีก8 วิโอ้โหมัน
แต่ข้างบนไข่
ไหนน
นอน
เพียบเลย
ะโหคือแมนชั่นมันใหญ่มากจนเราไม่รู้ว่ามันนอนห้องไหนเลยอะ
นอนน้อยมากนี่สุขภาพไม่ดี
38
เฮ้ย
40เช้าอีกแล้วเหรอ
ขึ้นไปชั้นล่างนะ
ตื่นแล้วเหรอตื่นไวมาก
ชึบแอบ โหนี่ห้องอะไรเนี่ยห้องอะไรเนี่ยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย ฮะเดะฮะเดะฮะเดะ
เฮ้ยมันลื่นเหรอ
ฉันได้ยินเสียง
มันลื่นกล้วยมันลื่นกล้วย
มันลื่นมันลื่นกล้วยลื่นกล้วยลื่นกล้วย
ฮะกล้วยของฉันเหรอ ฮ่าสมน้ำหน้าไอ้แพะบ้า
ใช่
ฉันกำลังสำรวจด้านบนอยู่ว่ามันมีตรงไหนที่เป็นที่นอนของมันได้บ้าง หรือมันนอนห้องใต้หลังคาพี่กิต
ห้องหลังคาตรงนี้ก็อาจจะเป็นห้องนี้ห้องนอนนี่
เฮ้ยตรงนี้หรือเปล่า
ไปขโมยไข่ไป
เฮ้ยนี่มีเตียงนอนนะงั้นเดี๋ยวเรารอดูว่าน้องต้องนอนที่ไหน
น้องนอนไม่รับนะ
น้อง
เฮ้ย
อุ้ย
นี่มันนอนตรงนี้จริงมันนอนตรงนี้จริง
ไหน
อุ้ยเอาละ
ยังไงห้องที่เรามาเมื่อกี้ดูดิ
เพื่อนเพื่อนอีก10 วิมันจะตื่นแล้วไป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 
โอ้ตื่นไวมาก
ว้า
แล้วมันนอนแป๊บเดียวมันงีบเหรอ
ย ว้ายมันแค่งีบมันแค่งีบฉันขึ้นไปข้างบนนะ
เออ
ห้องใต้หลังคาห้องใต้หลังคาฉันยังสำรวจไม่หมดหรือเปล่า <gasps> มีไข่อีก2 ฟองสปอน บับ
โอ้ย
7 7 7 7 7 7
เจอผมมันเจอผม
ว้าวว้าวพี่โมพี่โมเราอยู่ข้างๆนี่อยู่ข้างๆกล้วยไว้
โอเคโอเค
กล้วยจะปกป้องพวกเรา มันมามันมามันมา
แล้วมันเจอใครอ่ะ
ไม่ได้ปกป้องเลย
มันไม่สะดุดเลยมันไม่สะดุดเลย
ทำไมมันไม่ปกป้องเลยเข้าตู้แล้ว
ฉันแอบแล้ว
ทำไมมันไม่สะดุดอ่ะ ทุกคนฉันเจอไข่ตัวนี้เต็มเลย87
เฮ้ยอีก12อีก12ใบผมเจอนอกบ้านใบหนึ่ง
88 89
เอาเอ็ดแล้ว 92 93
90 92
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกำลังเดินมาห้องฉัน
ผมเจอไข่ทอง
มันกำลังเดินมาห้องฉันพี่ไม้เก็บเลยพี่ไม้เก็บเลยมันกำลังเดินมาห้องฉัน
ไข่ทองละปับ
เย
yes
โอเ
้
เย
ค
เย้
้ เติมด้วยไข่ดก
ไอแพ้อ่ะสมน้ำหน้านี่แน่เอากล้วยไป
อ่า
ยูฮู ชนะแล้
สุดยอด
วเย้ แถมอีกหนึ่ง map นะคะ map นี้เนี่ยเขาบอกว่าเราจะต้องขโมยเฟรนช์ฟรายเพราะว่าคุณแม่ของเราอ่ะไม่อยากให้พ่อกินเยอะไงแม่จะเอาไปกินเองมา
อุ้ย
โอ้โฮ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังใหม่เลยนะ
อาหารหลากหลาย
ว้าวทั้งขโมยไข่ทั้งขโมยเฟรนช์ฟรายโคตรจะเท่เลย ไหนดูซิว่าพ่อนอนอยู่ในห้องไหนเนี่ย
พ่อครับผมขอขโมยนะค้รับ
อุ ยสวัสดีครับพ่อโอ้ยดีไงพ่อนอนอยู่นี่ อุ้ยพ่อนอนน้ำลายไหลน้ำลายยืดเลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวขอดูน้ำลายพ่อหน่อยดิ
กินที่หมด
จุ๊บแจงเราไปข้างล่างกันเถอะ
ถ้าเกิดพ่อไม่รู้ผมจะกินของพ่อหมดแล้วนะพ่อ
ไหนอ่ะ โอ้พ่อสวัสดีครับ
พ่อคะเฟรนช์ฟรายอุ้ยนี่ไงเฟรนเอ้ยนี่ไม่ใช่เฟรนช์ฟรายนี่มันช็อกโกแลตแสดงว่าขนมทุกชนิดในบ้านหลังนี้เราต้องขโมยออกไปให้หมดเลย
ผมจะให้พ่อกินใช่ไหมเรากินเองนี่หมดเลยจะให้พ่อกิน
ว้าว อุ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ย
พ่อมาแล้ว
พ่อตื่น
เฮ้ยพ่อตื่นพ่อตื่น
อุ๊ย อุ๊ยแอบในห้องนี้ดีกว่า
เฮ้ยแอบด้วยดิ
เฮ้ย
แอบไปสวัสดี
สวัสดี
เฮ้ยแล้วพ่อจะไม่เปิดประตูนี้หรอพี่กิต
ไม่รู้เหมือนกัน
พ่ออยู่ในบ้านฉันปิดประตูก่อน
อันตรายเกินไปนะอันตรายเกินไปมันอยู่ไหนเนี่ยขนมฉันหายไปไหนหมดอะฮะโอ้ยช็อกโกแลตก็หายคุณกิตโว้ย
พ่อขึ้นไปแล้ว ไว้ไว้
เฮ้ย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 
เปิดประตูทำไม
อ้อ
อุ้ยแอบ
มีคนโดนตบ
เฮือ
โดน
ตายแล้วจุ๊บแจงเป็นยังไงบ้างฝ่ามืออรหันต์ของพ่อ
ฉันโดนพ่อตบไปเต็มๆเลยอะ
น่าจะเจ็บนะฉันก็โดนเหมือนกัน
จริงปะเนี่ยไม่เป็นไรฉันออกแล้ว
ไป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 
อ่ะจึ๊บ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 
เอออุ้ยเจอเฟรนช์ฟรายเจอลูกอม
เฮ้ยเอ้ยอมยิ้มอมยิ้มได้
มานะเพื่อน
อมยิ้มอมยิ้มเกา
แล้วอมยิ้ม
หมอบอกพ่อห้ามกินพ่อก็เอาไปกินอีก
อม
จริงพ่อไม่ลดน้ำตาลเลยโอ้ยเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
เดี๋ยวลูกกินให้เอง
อมยิ้มเกาหลีอมยิ้มเกาหลี
บอกเลยว่าลูกกินจนอิ่มอ่ะพ่อไม่ได้กินแม้แต่หยดเดียว
ฉันดูแต่หลังบ้านอะพ่อกินช็อกโกแลตด้วยโอ้โฮ มีแต่ของอ้วนๆอาหารขยะทั้งนั้นเลยอะ
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวฉันลองไปดูหลังบ้านนะ เฮ้ย
พ่อมา
หลังบ้านพ่อมา
พอตื่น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 
แอบใน เทมเบอรีนละกันฉันว่าพ่อน่าจะเข้ามาตรงนี้ไม่ได้นะ
ปีนตู้เสื้อผ้าพ่อจะเห็นไหมนะ
แง้มดูแง้มดูแง้มดู นี่พวกแกขโมยอะไรไม่ขโมยนะมาขโมยเบอร์เกอร์นะฮะ
เฮ้ย
เบอร์เกอร์นี่ของดีแล้วนะพ่อกินไม่ได้หรอกครับอาหารพวกนั้นมันย่อยยากครับพ่อ
เฮ้ย
มันจะทำให้พ่อเนี่ยอาหารไม่ย่อย
พ่ออยู่ห้องฉัน
โถ่ยถ้าฉันจับแกได้แล้วฉันจะส่งตำรวจ
ฮะ
ส่งตำรวจเลยเหรอนี่ลูกพ่อนะ
เออ
นี่ลูกพ่อเองจำได้ไหมพี่กินแอบตรงไหนอะเอ้ยอ๋อ
ในห้องซักผ้า นี่ห้อง
แอบในตะกร้าผ้าเหรอแล้วถ้าพ่อปีนขึ้นไปล่ะ
เนี่ยเมื่อกี้เราปีนขึ้นมานี้ ตายสิครับผมจะรออะไรล่ะครับ
ยิมนาสติกล่ะ
โง่
ยังมีเวลาอยู่ทุกคนยังมีเวลาอยู่ เก็บให้หมด เอ้ยฉันเจอแล้วว้ายฉันเข้าไปในตู้ไม่ได้
พ่อเจอใคร
นี่ฉันเข้าไปแอบในตู้ พ่อเจอจุ๊บเจงพ่อเจอจุ๊บเจง
ไม่ฉันจะเข้าตู้ทัน
โอ้ ฉันอยู่ในตู้กับข้าวอ่ะเขามองไม่เห็นนั้นแน่นอนเลย
พ่ออย่ามาหน้าบ้านนะ
พ่อสีหน้าพ่อดูโกรธมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พ่อโดดถึงเลยเหรอ
ใครโดนพ่อตี
พี่ไม้โดนพ่อตีไปแล้ว
ฉันอุตส่าห์ปีนขึ้นไปข้างบน
ฉันว่าในห้องนอนพ่อน่าจะมีเป็น10อ่ะ พ่ออาจจะเอาไปซุกไว้ฉันเห็นถุงปุ๋ยอยู่ในห้องพ่อ
ถุงปุ๋ย
ป้าป้า
พ่อกินปุ๋ยเหรอ
เฮ้ยห้องนี้ผมเจอวาบวาบ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายสวบสวบสวบ
ห้องพ่อจริงด้วยห้องพ่อจริงด้วย
เฮ้ยในห้องนี้ของฉันมีประมาณ
อุ้ยเยอะจังอะ
60 กว่าแล้วครับ60 กว่าแล้วห้องนี้ห้องอะไรอะ ห้องน้ำ
พ่อตื่นแล้ว
รู้สึกว่าห้องน้ำพ่อจะไม่ซ่อนอะไรไว้เลยนะ สงสัยไม่ชอบกินของในห้องน้ำ <gasps> มาตื่นอะไรตอนนี้
<laughs>
มาตื่น หนีเสือป่าจระเข้หนีเสือป่าจระเข้ เย้าเย้าแน่จริงก็จับให้ได้ดิพ่อแน่จริงก็จับให้ได้ดิพ่อ
ไม่ได้กินหรอกนะ
เขาเรียกว่าการจุกขั้นบันไดฮ่าฮ่าบัดดี เฮ้ยหาไม่เจอฉันไปหาฝั่งนู้นดีกว่าได้กลิ่นเด็กนิสัยไม่ดีไอ้หนูจุ๊บอยู่ไหนหนูจุ๊บ หนูจุ๊บหนูไหม หนูจุ๊บหนูไหมหนูเอวา
อยู่ในตู้ฮะ
เฮ้ยตกใจ
สวัสดี
พ่อมาทำไม
หาตู้ให้เจอ
ไม่ทำอย่างนี้ทำไม
แย่มากอ่ะ
มันจะแกล้งเราไงโดนเอง
เออโดนเองเลยเนี่ย
ฉันดูหน้าพ่อตอนหลับเคลิ้มๆน้ำลายไหล
โอ้ เจอเฟรนช์ฟรายแล้ว
จุ๊บแจงเดี๋ยวพ่อก็ตื่นหรอกรีบไป
ฮะ เอ้า ก็อยากเห็นหน้าพ่อเหมือนกันน่ะ
โอ้ คุกกี
ตูปิดตู้ เฮ้ยเหลือเท่าไหร่กี่ชิ้นน่ะ
ไป
82แล้ว82แล้ว
นิดเดียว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 
ช็อกโกแลต
86แล้ว86แล้ว
เฮ้ยพ่อตื่นแล้วพ่อตื่นแล้วปิดตู้ก่อนปิดตู้ก่อน
พี่กิตอะขี้กลัวเกินพี่กิตขี้กลัวเกิน
โอ้โหนี่พ่อมาหาเราเลยเนี่ยพ่อรีบมาหาเลย
ฉันจะไปซ่อนตรงไหนได้เนี่ยมันมีตรงไหนที่สามารถเข้าได้เฮ้ยตู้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 
ในตู้ฉันมีลูกอม
บรอง
พ่ออยู่ข้างบนพ่อยืนอึนอยู่อะ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว หวัดดี
อุ้ยอยู่หน้าตู้ฉันเลย
หวัดดี หน้าตู้จุ๊บแจงก็จุ๊บแจงโวยวายอะดิมันเขารู้อะ
จะบอกก็ได้
กริม
แล้วเหลือแค่5 อันเท่านั้นเองนะเนี่ย แอบแง้มดูก่อน จุ๊บแจงกั้นหายใจไว้ พ่อจะไม่เจอเธอถ้าเกิดว่าเธอไม่หายใจ
ฉันอยู่ อะฉันตายแล้วนะงั้นอะ
โอ
เออ้
พ่อเดินไปแล้วพ่อเดินไปแล้ว
ลั่นเหรอ
ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนตอนนี้แหละโอกาสของฉัน
<sighs>
โอเค
อ้าวสวัสดีพี่ใหม่
สวัสดีฉันก็นอนหลบอยู่นี่ไง
โอ้โห
ขาดอีกแค่3 ชิ้นครับจุ๊บแจงข้างหน้าเธอเย้
เฮ้ย เจอแล้วเอ้า
เย้ วู้ฮู้
โอเคค่ะเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะชอบกันหรือเปล่าสำหรับการขโมยในวันนี้บอกเลยนะคะว่า4บ้านนี้เนี่ยก็โหดหินใช่ย่อยเลยนะแต่ว่าพวกเราก็สามารถรอดมาได้จนสำเร็จแต่ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย
โอ้ยนั่นไอ้ปังโดนไล่อยู่ไอ้ปังโดนไล่อยู่
เร็วหน่อย
แป้งมานี่
อยู่นี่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 
พี่กินระวัง
เข้าไป
ไหนไปด้วย
ปังมาปังมาปังมาตรงประตูทางออกว้ายมันเอามาด้วย
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไอ้ปังเฮ้ยมันตามโอ้มันตามมาไม่ได้เลย
เฮ้ยมันเข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้